วันหนึ่งอาจจะไม่มีชื่อตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้ทุกคนได้ยินอีกแล้วก็เป็นได้ เก่าไปใหม่มาเก่าไปใหม่มามันเป็นอะไรที่มันเป็นสัจธรรมมาก ถ้าวันหนึ่งเราเดินทางไปร้องเพลงให้กับทุกคนไม่ไม่ไหวแล้ว ชีวิตเราจึงจะต้องอยู่ได้ เราพอจะมีหนทางอื่นๆไหมที่เราจะปูทางไว้ให้กับตัวเองในช่วงบั้นปลาย ก็สามารถพูดได้ว่าวันหนึ่งชื่อเสียงเราไม่ได้มีเหมือนเดิม แล้วชีวิตเราต้องไม่ตกอับ สวัสดีค่ะ ต่ายอรทัยค่ะ เหมือนเท่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ วันแรกที่ยอดขายมันทะลุล้านตลับ เรามีความรู้สึกว่าโหวันนี้คือมันมาไกลมาก พอมันมันประสบความสำเร็จต่อเนื่องมาเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามแล้วก็ล้านล้านล้านตลอด มันมากกว่าความภูมิใจ เพราะว่าเส้นทางที่มันมันมันจะทำให้เราได้ออกอัลบั้มมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเข้ามากรุงเทพครั้งแรกกับคุณแม่ก็มาก็มาอยู่แคมป์คนงานก่อสร้างไปรับเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำอยู่แพลตินัมก็ไปรับมาแล้วขนของจนเป็นลมทั้งรถเมล์ก็ย่อมเหตุกว่าค่ายกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถของเราหรือจะให้โอกาสเรา แล้วเราก็บ่มเพาะตัวเองแบบนานมาก มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็โยนเพลงให้กันร้องแล้วก็เข้าห้องอัดได้เลย เที่ยวไปเที่ยวมากับห้องถึงแกรมมี่อยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีมันเหนื่อยยากลำบากกับเส้นทางมากๆ เหมือนกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดในรอบห้าปี ผู้หญิงหัวใจอีสาน ซึ่งก็ยังคง ได้รับความดูแลจากคุณครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติเป็นโปรดิวเซอร์ให้เล่าถึงประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงชีมูลและเล่าถึงเส้นทางการสู้ชีวิตของจะเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายหัวใจอีสานได้ทั้งหมด
ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียง
ในช่วงที่ที่เรามีชื่อเสียง คนนั้นก็ชื่นชม คนนี้ก็ยกย่องยกยอ มันเป็นเรื่องปกติ เราก็จะอยู่ในช่วงที่มีชื่อเสียงในวาระหนึ่งเท่านั้น เก่าไปใหม่มา เก่าไปใหม่มา มันขึ้นได้ มันลงได้ มันเป็นอะไรที่มันเป็นสัจธรรมมาก แล้วก็มันเป็นอะไรที่แน่นอนมากๆ ถึงวันหนึ่งอาจจะไม่มีชื่อตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้ทุกคนได้ยินอีกแล้วก็เป็นได้ สุขภาพของเราก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราพอจะมีหนทางอื่นๆไหมที่เราจะปูทางไว้ให้กับตัวเองในช่วงบั้นปลาย มันก็เลยทำให้ผุดรีสอร์ทนาไทยนาต่ายที่จังหวัดนครนายกขึ้น หลายท่านก็ไปอุดหนุนทั้งที่พักทั้งคาเฟ่มาร่วมๆสองเกือบสามปีแล้วนะคะ อย่างวันนี้ก็ทำสตูดิโอขึ้นเล็กๆในพื้นที่บ้านของตัวเอง ก็ใช้ชื่อตัวเองเลยค่ะ <laughs> บ้านต่ายสตูดิโอ มีคาเฟ่เล็กๆ ไว้รองรับเวลามีทีมงานมาเช่าสตูดิโอเอ่อข้างบนถ่ายงานถ่ายภาพนิ่งรีวิวสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ามาซ้อมซ้อมโชว์ข้างบนก็ได้เหมือนกัน ก็อยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่ สามสิบ นะคะ สภาพเศรษฐกิจในช่วงยุคโควิดที่ผ่านมา อุ้ยมันมันมันน่ากลัวจริง ต่อให้วันนี้โควิดมันมันผ่านไป แต่สภาพเศรษฐกิจทำให้เราต้องอุ้ยอยู่นิ่งๆไม่ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จุดประกายบ้านนี่เนาะเราอยู่เราเคยอยู่แค่เป็นบ้านเฉยๆแต่ก็พยายามทำอะไรขึ้นมาหมายถึงจะต้องลงทุนกับมันนิดนึง เพื่อที่มันจะหมุนเวียนสร้างรายได้เข้ามาอย่างคาเฟ่เล็กๆอ่ะแต่เองก็อยู่ที่นี่ได้รอต้อนรับทุกคนมาถ่ายรูปแล้วก็ชงน้ำให้เออดีเด้อมาตรงนี้มาถ่ายรูปกับต่ายหรือว่าสตูดิโอต่ายเองก็ก็ยึดจากอาชีพของตัวเองก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวเอาเท่าที่ตัวเองแบบมีความรู้ความสามารถแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรามองเห็นภาพมากว่าเราจะอยู่กับเขายังไงพัฒนาได้แบบไหนค่ะ ก็สามารถพูดได้ว่าถ้าวันหนึ่งชื่อเสียงเราไม่ได้มีเหมือนเดิมแล้วชีวิตเราต้องไม่ตกอับถ้าวันหนึ่งเราเดินทางไปร้องเพลงให้กับทุกคนไม่ไม่ไหวแล้วชีวิตเราจึงจะต้องอยู่ได้มีอาชีพการงานอื่นๆรองรับได้ตามข่าวตามอะไรที่มีชีวิตที่ตกอับบางทีเราก็แวบๆไปคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าชีวิตเราเราเป็นแบบนั้นนะคือมันก็แอบน่ากลัวแอบแอบแอบขนลุกเหมือนกันมีความหดหู่น่าเวทนาในความรู้สึกแต่ว่ามันก็เตือนสติเราทำให้เราได้เตรียมรับมืออยู่อยู่เสมอแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีพยายามเรียนรู้ว่ามันจะสามารถต่อยอดไปสู่ธุรกิจอื่นๆได้ไหมสิ่งที่เราเริ่มมาโชว์ก็ส่วนหนึ่งสิ่งที่เรากำหนดได้ก็เป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตเราถ้าเราไม่สร้างอะไรกับมันนั่งนั่งอยู่เฉยๆมันก็คงไม่มาถึงวันนี้ในบ้านเราอ่ะมันเหมือนกับค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะทำไมมันไม่ลดลงสักที <laughs> หรืออยู่ในจุดเศรษฐกิจดีแล้วก็แบบเก็บตังค์ได้แต่ในในเมื่อเราควบคุมไม่ได้ก็น่าจะอยู่ที่ตัวเราปูพื้นฐานให้กับตัวเองสร้างอะไรต่างๆไว้ให้กับตัวเองค่ะ